สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็อยู่ที่ หน้างานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะเมื่อคืนฝนตก แล้ววันนี้ก็กำลังท่าทาง ก็เหมือนกำลังจะตกอีกนะคะ <laughs> วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ มาทำซุ้มนะคะ ทำซุ้ม แล้วก็จะเป็น ห้อง กาแฟนะคะ เป็นห้องกาแฟจะติดแอร์นะคะ ไปดูงานกันค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ผู้หญิงทำงานค่ะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ วันนี้ช่างมาเต็มๆนะคะ ช่างมาเต็มๆ เราก็เริ่มเร่งงานแล้วนะคะ นี่ก็ทำเป็นซุ้มค่ะ ซุ้ม อัปเดตล่าสุดวันนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะทำก๋วยเตี๋ยว และอาหารตามสั่งนะคะ ข้างในก็จะเป็นกาแฟนะคะ ห้องกาแฟ ห้องแอร์ของเรานะคะ อัปเดตร้านกาแฟของเราวันนี้นะคะ วันนี้ ก็ไปได้ 70ร้านกาแฟของเราก็จะได้ 80% น่าจะ 70% ได้แล้วนะคะ 70% กำลังใส่ฝ้านะคะ ใส่ฝ้า อยู่นะคะ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์กาแฟค่ะ เคาน์เตอร์กาแฟทำน้ำ หลายๆอย่างนะคะ มุมนู้นก็จะเป็นมุมนู้นเราก็น่าจะทำเป็นชานไทยนะคะ เป็นชานไทยมุมนู้นก็จะเป็น ซุ้มนะคะ ซุ้มเรายังทำไม่เสร็จค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณตรงกลางเราก็จะทำเป็น ที่นั่ง outdoor ตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ ตอนเย็นๆแบบนี้ค่ะ กินลมชมวิวนะคะ อันนี้ก็นั่งทานตอนกลางวัน ตรงนี้จะเป็นห้องแอร์ ข้างนอกก็จะเป็น outdoor เหมือนกันนะคะ outdoor ทั้งทานกลางวันกันนะคะ หลบแดดหลบฝนนะคะ เป็นซุ้มนะคะ ซุ้ม5หลังนะคะ ซุ้ม5หลังแต่ยังไม่ได้ตกแต่งซุ้มนะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งซุ้ม5หลัง อัปเดตล่าสุดค่ะครัวมารวยสาขา2นะคะ ครัวมารวยสาขา2นะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้า วันนี้ก็ งานฝ้านะคะ งานฝ้า งานไฟนะคะ งานฝ้างานไฟก็มา หยุดไปหลายวันค่ะฝนตก ไม่งั้นก็เกือบจะเสร็จแล้ว อัปเดตล่าสุดนะคะ ว่าเราทำถึงไหนแล้ว ห้องกาแฟของเราก็ ยังเหลือฝ้านะคะ เหลือฝ้าเพดาน แล้วก็จะใส่กระจกนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ รอดู ตอนเสร็จนะคะ ไฟก็เริ่มจะ ใส่ไฟเดินสายไฟแล้วนะคะ เดินสายไฟแล้วค่ะ ตรวจงานค่ะ ตรวจงาน งานไฟก็เริ่มเดินแล้วค่ะ เริ่มเดินสายไฟแล้วนะคะ งานภายใน ความฝันของคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ มีคนเชื่อไหมเป็นคนทานกาแฟดื่มกาแฟวันละแก้วนะคะ แต่เป็นคนชอบกินกาแฟมากเลยนะคะ แต่ทำร้านกาแฟ แต่อยู่ในร้านกาแฟนะคะ เป็นบาริสต้านะคะ <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะคะ ครัวมารวยสาขา2หรือว่าปอประทีปสาขาบ้านดุงนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปสาขาบ้านดุงนะคะ เชิญแวะได้ค่ะ งานฝ้า งานฝ้างานไฟ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะผ่านไปผ่านมาคำชะโนดแวะได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ ทำงานกันทำงาน
งานฝ้าแล้วก็มา
มันจะมีอย่างอยู่ของนี่อยู่ ไม่ใช่คุณมีลูกคนนั้นแล้วพยายามเด้อ ไม่ใช่มีลูก
อันซ้ายอันมองติดแอร์เอาไว้ตรงไหนแบบที่นี้ ใช่